วันนี้คุณป้าคนสวยทั้งสามท่านนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กำลังทานอาหาร กับส้มผักเสี้ยน
โทนได้
ปลาแดกบอง
หอมมากปลาแดกบองด้วยค่ะ
ยับไปที่เข้าน้ำนะ เขาห่อน
เออคุณป้าทั้งสามของเราก็เป็นเป็นชาวภูไทยนะคะ ชาวภูไทยกาฬสินธุ์แล้วก็มุกดาหาร
แต่จ้างมายัง
บ้านบ้านเกิดอยู่หนองห้างนะคะ หนองห้าง
อาปากกันไป
คือกุฉินารายณ์
เอ่อ กุชินารายณ์อำเภอกุชินารายณ์นะคะ
คมกับนิคมคำสร้อย
แล้วก็นิคมคำสร้อยด้วย แซ่บไหมคะคุณป้าขา
อร่อยมากเลยค่ะแซ่บจ้้า
โอ ย
แซ่บได้หลาย
เอ่อ ถ้าใครเห็นก็น้ำลายไหลนะคะ
มาเด้อกินส้มปักเซนเด้อ
วันนี้ กินส้มผักเซนน้ำ
เอาผู้ไทยโลดเอา
อันว่าผู้ไทยโลดบ่
แซ่บแซ่บ
แซบแซบ
ผู้ไทยแท้
อันผู้ว่ามันนั่นที่ไปอยู่บ่ผู้ว่า
เอาอยู่บ่
มาเด้อค่ะมาอัน
ส้มผักเส้น
มากินส้มผักเซนอ่ากับข้าวเหนียว
เซนพร้อมข้าวเหนียวพร้อม
มักพริก
มาแก้บอง
<laughs>
แก้วบอง
มีแจ่วบองน้ำ
กับมะขีดแดง
มาคิดแดงน้ำเบิ้งค่ะนะเบิ้งเคอๆแน่
เอา
มาคิดแดงค่ะ นี่ค่ะส้มผักเสี้ยน นี่ก็แจ่วบอง
จำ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 กินกับข้าวเหนียวบอง
จ้ำค่ะ กินง่ายๆนะคะ กินง่ายๆก็อร่อยมากสำหรับชาวบ้านของเรา
ชาวภูไทย
ชาวภูไทย ไม่ต้องเลิศหรูค่ะ ไม่ต้องเลิศหรู
เพชรบอก
ก็กินแบบบ้านๆของเรานะคะ
ข้าวเหนียวจับปลาร้าจับ
เดี๋ยว ช่องอิงดาวจะแผนไปให้
ไม่ได้บอกหมออันนี้คือไม่ได้จับแต่ต้มหน่อไม้เนาะ
ใกล้ๆของเสียง ของเสียงดนตรี
ไปเลาะไปพุ้นน้ำไปเลยเลย
ข้าหมอโรงพยาบาลเลยเอารถไปจอด สวัสดีพ่อม
ใกล้ๆเสียงดนตรีนะคะ ดนตรีของ ภูไทยของเรา หน้ารำนะคะพรุ่งนี้จะมีการรำภูไทยกันนะคะ ด้วยดนตรีชุดนี้ล่ะค่ะ วันนี้ทั้งวันค่ะเอ่อ เอ่อพี่น้องเราก็จะมาร่วมบุญนะคะ มีห้ามีสิบมีเท่าไหร่ก็ทำได้นะคะไม่ได้จำกัด ทำไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะคะ ทำไม่ทำก็ไม่เป็นไรค่ะเชิญทุกคนมาร่วมบุญนะคะวันนี้ เพราะมากค่ะดนตรี นี่บรรยากาศในงานนะคะ ปีนี้อลังการงานสร้างเลยนะคะ ปีนี้ มีพระท่านผู้ใหญ่มาจากอำเภอสอยดาวนะคะ ต้าจะแพนให้ดูรอบๆบริเวณงานนะคะ ทางโน้นจะเป็นซุ้มประตูของยายภูไทยเรานะคะ แล้วก็เขาก็เริ่มตั้งเวทีสำหรับแขกผู้มีเกียรติหรือท่านในอำเภอจะมาในงานด้วยนะคะ มาร่วมงานกับพวกเรานี่คือบ้านภูไทยค่ะ ที่จำลองไว้เป็นโมเดลของชาวภูไทยนะคะ สมัยที่พ่อต้ายังเด็กก็มีบ้านแบบนี้นะคะ บ้านคุณปู่ที่กาฬสินธุ์ก็จะมีแบบว่าเป็นเรือนไทยเอ่อหลังคานี่ใช้ไม้นะคะ ใช้ไม้ ใช้ไม้แผ่นเล็กๆ ไม้ไม้ไม้ที่เราไม้กระดานเนี่ยค่ะ ตัดเป็นแผ่นเล็กๆมุงหลังคา แต่สมัยนี้เป็นกระเบื้องแล้วนะคะนี่เครื่องเอ่อที่ห้อยระยงระยางนี่ก็สวยนะคะสำหรับตกแต่งในงาน มีคุณยายเริ่มมาแล้วนะคุณยายมา ช่วยกันประดิษฐ์ประดอย ประดิษฐ์ประดอยไม้ที่จะเสียบทำบุญเดี๋ยวนะคะกลุ่มคุณผู้ชายก็จะทำเกี่ยวกับงานศิลปะด้วยนะคะ ต้นกล้วยค่ะต้นกล้วยเอาต้นกล้วยมาปัก เราจะได้เสียบเงินทำบุญร่วมบุญกันนะคะเราเราฟัง ดนตรีไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวอิงดาวขอลงคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวอิงดาวจะอัปเดตให้ดูตลอดงานเลยนะคะ สองวัน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อิงดาว แชนแนล ด้วยนะคะ